นอกเหนือจากประเทศไทยบ้านเราจะเตรียมพร้อมรับมือกับพายุโซนร้อนปาบึกลูกนี้แล้วนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียก็เตรียมพร้อมรับมือเหมือนกันนะครับล่าสุดนี้ที่ทางการมาเลเซียก็ได้ออกคำเตือนพายุโซนร้อนปาบึกระดับสีส้มนะครับคือสีแดงคงแรงสุดสีส้มก็แรงลงมานะครับผมแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนงดกิจกรรมทางน้ำทุกชนิดเลยแล้วก็ให้ออกห่างจากชายหาดในรัฐต่างๆที่ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกด้วยนะครับมาดูคำเตือนของทางการมาเลเซียกันบ้างคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับอุตุนิยมวิทยามาเลเซียก็ได้ออกคำเตือนระดับสีส้มพายุโซนร้อนปาบึกลูกนี้นะครับคาดว่าหลังจากนี้เนี่ยปาบึกจะเคลื่อนตัวผ่านรัฐตรังกานูของมาเลเซียแล้วก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักด้วยมีลมแรงตามมานะครับความเร็วลมมากกว่า60
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับรวมทั้งจะทำให้เกิดคลื่นสูงในทะเลนะครับเขาก็คาดว่าอยู่ที่ 4.5 เมตรแต่ว่าบ้านเราบอกว่าอยู่ที่
ค่ะ
5 เมตรนะครับบ้านเขาน่าจะกระทบ
ค่ะ
4.5 เมตรบริเวณนอกชายฝั่งรัฐตรังกานูสารวักกลันตันแล้วก็ปะหังนะครับซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อเรือทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือข้ามฟากแล้วก็แท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลด้วยนะครับฟังแบบนี้แล้วทางการมาเลเซียก็ได้มีการรายงานตำแหน่งล่าสุดของปาบึกเมื่อวานนี้นะครับบอกว่ามันอยู่ห่างจากเมืองกัวลาตรังกานูนะครับหรือว่าเมืองคาโตบารูของมาเลเซียไปประมาณ 179 ถึง 243 กิโลเมตรนั่นเองนะครับเขาก็มีการเตรียมความพร้อมรับมือเหมือนบ้านเราเลยนะครับด้านสำนักงานบังคับใช้กฎหมายทางทะเลของมาเลเซียแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนริมทะเลโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวประมงนะครับให้อยู่ห่างจากชายหาดของรัฐต่างๆที่อยู่บริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกแล้วก็งดกิจกรรมทางน้ำต่างๆนะครับทั้งการประมงการท่องเที่ยวส่วนด้านรัฐตรังกานูก็แจ้งเตือนประชาชนให้งดกิจกรรมทางน้ำทุกชนิดนะครับทั้งในทะเลนะครับในแม่น้ำทะเลสาบต่างๆเตรียมพร้อมรับมืออยู่ตลอดเวลาเลยนะครับอย่างไรก็ตามรัฐบาลมาเลเซียคาดว่าพายุปาบึกนั้นจะไม่เป็นอันตรายร้ายแรงต่อรัฐตรังกานูเนื่องจากว่าเพียงแต่พาดผ่านนะครับแต่ว่าไม่ได้พัดถล่มโดยตรงและทางรัฐตรังกานูเองก็สั่งเตรียมความพร้อมทีมช่วยเหลือกู้ภัยฉุกเฉินไว้แล้วเพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
หลากหลายประเทศครับประเทศไทยบ้านเรานะครับแล้วก็มาเลเซียด้วยนะครับก็จะได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนปาบึกลูกนี้ครับ
ค่ะ